สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีมีน ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ดวงชะตาของคนราศีมีนนั้นจะดีหรือไม่ เดี๋ยวมาติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มทำนายกันเลย เริ่มจากการงาน สำหรับการงานของคนราศีมีนนั้น เดือนนี้เหนื่อยสักหน่อยนะครับ แต่ต้องสู้อย่ายอมแพ้นะครับ คิดเสียว่ามันเป็นปกติของชีวิตคนเรานะครับ ถ้าไม่มีปัญหาเราก็ไม่ได้แก้ปัญหา ถ้าไม่มีปัญหาเราก็ไม่มีโอกาสประสบความสำเร็จถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นการที่มีงานเข้ามาเยอะ แล้วคุณสามารถทำงานได้ดี ทำงานแล้วแก้ปัญหาทำงานด้วยความตั้งใจด้วยความขยัน มันจะทำให้ตัวคุณเองได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ แต่ถ้างานของคุณเป็นงานง่ายเกินไป เป็นงานสบาย แต่ละคนเขาก็จะมองว่าคุณทำงานผ่านไปเรื่อยๆแค่นั้นเอง พิสูจน์ตัวเองด้วยความทำด้วยความตั้งใจ ทำงานอย่างเต็มที่เต็มศักยภาพนะครับ อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งยอมแพ้ แล้วปัญหาต่างๆมันจะคลี่คลาย ในขณะที่มันคลี่คลายนั้น ตัวคุณจะมีชื่อเสียง มีเกียรติยศ ได้รับการยอมรับมากยิ่งขึ้นครับ ในเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะต้องอาศัยทักษะศักยภาพความรู้ความสามารถมากยิ่งขึ้น คิดดีพูดดีทำดีกับคนรอบข้างเอาไว้ก่อน แล้วเขาเหล่านั้นจะหันมาส่งเสริมสนับสนุนคุณมากยิ่งขึ้นครับ ต่อไป สำหรับคนที่ทำธุรกิจเองในเดือนนี้ดูเหมือนธุรกิจของคุณจะมีคู่แข่งเข้ามาธุรกิจค่อนข้างจะซบเซานิดนึงแต่อย่ายอมแพ้ครับ พยายามที่จะสร้าง connection ใหม่ๆสร้างเครือข่ายใหม่ๆเอาไว้เตรียมโปรโมชั่นใหม่ๆนะครับแล้วทำงานเป็นทีมครับ การที่คุณทำงานเป็นทีมทั้งบริวารทั้งหุ้นส่วนเนี่ยช่วยเหลือดูแลกันสร้าง connection ใหม่ๆจับคู่กับคู่ค้าใหม่ๆดีๆกับ คนที่จะสามารถเอาโปรนะครับมารวมกันแล้วปล่อยโปรใหม่เพื่อกระตุ้นยอดขายทั้งสองส่วน คุณก็มีโอกาสประสบความสำเร็จได้นะครับแต่ การทำเอกสารตัวเลขสัญญาต่างๆต้องระมัดระวังหน่อย ผมย้ำว่าต้องระมัดระวังหน่อย แต่คุณก็ไม่ต้องตกใจนะครับคุณผ่านได้ แล้วมีชื่อเสียงเกียรติยศดีนะครับอย่าท้อ แล้วพยายามทำตามที่ผมแนะนำจะดีกับคุณเอง สำหรับธุรกิจที่ถือว่าดีในช่วงนี้ก็ได้แก่ธุรกิจออนไลน์ต่างๆนะครับคนที่เป็นนายหน้าออนไลน์ก็ถือว่ายังได้อยู่ คนที่ทำเกี่ยวกับความสวยความงามก็ถือว่าดีครับคนที่ทำเกี่ยวกับการศึกษายังดีอยู่นะครับคนที่ทำเกี่ยวกับอาหารเนี่ยต้องกระตุ้นยอดขายดีๆแล้วกันนะครับ ต่อไปสำหรับนักเรียนนักศึกษาในเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะต้องอาศัยความเพียร มุมานะพยายาม อาศัยความขยันเพิ่มมากขึ้น ถึงจะไปสู่เป้าหมายดังที่คาดดังที่คิดเอาไว้ได้นะครับ ต้องระมัดระวังการพูดการจานิดนึง ต้องระมัดระวังการวางตัวกับผู้หลักผู้ใหญ่ อ่อนน้อมถ่อมตนไว้ก่อนนะครับ และจะดีเอง สำหรับคนที่ตกงานที่ต้องการงานทำนะครับ คนที่จะทำธุรกิจลงมือทำได้เลยครับ เป็นช่วงจังหวะเป็นโอกาสที่คุณจะทำได้แล้วทำได้ดีด้วย แต่ต้องอาศัยความกล้า อาศัยภูมิปัญญา อาศัยความรู้ของตัวคุณเอง แล้วอาศัยผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นแรงเกื้อหนุน เป็นแรงผลักดันด้วยนะครับ อย่าทำโดยไม่มีความรู้ อย่าลงทุนสุ่มสี่สุ่มห้าครับ แล้วจะดีเอง สำหรับคนที่ จะหางานประจำทำ ลุกขึ้นไปสมัครงานเลยครับ ไม่ต้องเกรงใจใคร ถ้าต้องพึ่งพาใคร พึ่งพาครับ คุณต้องพัฒนาตัวเองตั้งแต่บุคลิกภาพครับ เสื้อผ้าหน้าผมต้องพร้อมจริงๆ ความรู้พกไปให้เต็มกระเป๋า พกความมั่นใจไปให้เต็มที่ครับ เพราะบางคนอาจจะถูกสอบสัมภาษณ์ เวลาคุณสมัครงาน สอบสัมภาษณ์แล้วนะครับ ต้องแสดงศักยภาพของตัวเองอย่างเต็มที่ครับ แต่อย่ายกตนข่มท่านเป็นอันขาดนะครับ นี่ผมย้ำเลย แล้วถ้าได้งานไม่ตรงกับตำแหน่งที่คุณต้องการก็ไม่ต้องตกใจครับ รับไว้ก่อน แล้วค่อยๆมาพัฒนามาเรียนรู้กับงานที่ได้มา คุณทำได้แล้วจะทำได้ดีด้วยครับ ต่อไปมาดูกันต่อเกี่ยวกับการเงินบ้าง ถ้าพูดถึงการเงิน ของคนราศีมีนในเดือนนี้ พูดถึงรายรับก่อนนะครับ เงินอาจจะมาไม่ตรงเป้า หรือมาช้ามาน้อยกว่าเป้าที่คุณตั้งไว้นะครับ แต่ตรงกันข้ามครับ รายจ่ายนั้นเข้ามาค่อนข้างมาก ทั้งรายจ่ายที่เป็นหนี้เก่าหนี้ใหม่ บางคนนั้นมีรายจ่ายฉุกเฉิน มีรายจ่ายเนื่องจากบุตรบริวารเข้ามาด้วยในเดือนนี้นะครับ นอกจากนั้นบางคนอาจจะมีการเดินทางเกิดขึ้นครับ มีรายจ่ายจากการเดินทางด้วย คุณเองต้องบริหารจัดการการเงินดีๆครับ ต้องรัดเข็มขัด แล้ววางแผนการใช้จ่ายเงิน อย่าใช้จ่ายตามอำเภอใจ อย่าเอาอกเอาใจบริวารมากเกินไปนะครับ อย่าสุรุ่ยสุร่ายเกินไป แล้วคุณจะสามารถผ่านปัญหาเรื่องการเงินไปได้ด้วยดีครับ แต่ถ้าคุณเอาใจคนรักหรือบริวารมากเกินไป ซื้อความสุขมากเกินไป เดี๋ยวการเงินจะสะดุด การเงินอาจจะติดลมได้นะครับ และจะแก้ปัญหาได้ยากมาก ต่อไปมาดูกันต่อ สำหรับเรื่องความรักบ้าง เริ่มต้นที่คนโสดกันเลยนะครับ สำหรับคนโสดนั้น คุณมีโอกาสนะครับ ที่จะได้พบได้เจอคนถูกอกถูกใจ มีโอกาสได้สานสัมพันธ์ด้วย บางคนมีพ่อสื่อแม่สื่อชักนำเข้ามาให้ได้พบได้เจอได้รู้จักกัน บางคนนะครับ พบรักกับคนใกล้ชิดของคุณเอง บางคนนั้นพบรักออนไลน์ แต่ไม่ว่าอย่างไรเสียนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีของคุณนะครับแต่ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะเจอคนดีหมดนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราพบเราเจอแล้วเรามีโอกาสได้สานสัมพันธ์ด้วยคุณก็ต้องศึกษาเรียนรู้กัน แล้วอย่าเพิ่งทุ่มสุดตัวนะครับระหว่างไปเจอเข้ากับคนที่ไม่จริงใจได้หรือไปเจอกับคนที่มีเจ้าของได้นะครับจะอย่างไรให้เริ่มสตาร์ทจากเป็นเพื่อนก่อนเรียนรู้ปนิสัยใจคอกันก่อนจะดีที่สุดนะครับจะได้เรียนรู้ด้วยว่าเขาโสดอยู่จริงหรือไม่นะครับ ต่อไปสำหรับคนที่มีแฟนมีคนรักอยู่เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะต้องใจเย็นสักหน่อยเพราะดูเหมือนคุณกับคนรักมีโอกาสกระทบกระทั่งกันได้ง่ายมีโอกาสที่จะ มีปัญหากันกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง ถ้าคุณใจร้อนวู่วามระหว่างเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องไม่เป็นเรื่องจะเป็นเรื่องขึ้นมานะครับแต่ถ้าคุณใจเย็นได้ค่อยๆพูดค่อยๆคุยใช้เหตุใช้ผลในการพูดคุยกันได้คุณจะสามารถผ่านทุกปัญหาผ่านทุกอุปสรรคไปได้ด้วยดีนะครับ ต่อไปสำหรับคนที่แต่งงานแล้วที่มีคู่มีครอบครัวมีเจ้าของอยู่ ในเดือนนี้นะครับหลายคู่มีข่าวดีเข้ามามีการตั้งครรภ์ได้บุตรได้หลานและสัตว์สองเท้าสี่เท้าเข้ามาในครอบครัวและทำให้คุณมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับชีวิตในช่วงนี้ถือว่าดีทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นในเดือนนี้นะครับ คุณกับคนรักต้องดูแลเอาเอาใจกันหากิจกรรมดีๆมาทำร่วมกันนะครับแต่อาจจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้างให้คิดเสียว่าอยู่ใกล้กันเหมือนลิ้นกับฟันครับมีโอกาสกระทบกระทั่งกันกับเรื่องไม่เป็นเรื่องได้ เวลาคนรักใจร้อนวู่วามคุณก็ต้องใจเย็นเขาเป็นไฟคุณต้องเป็นน้ำนะครับแล้วค่อยๆพูดค่อยๆคุยกัน ปรับความเข้าใจเข้าหากันครับใช่ใช้ผลเดี๋ยวจะผ่านทุกเรื่องราวไปได้ด้วยดีครับ สำหรับเรื่องสุขภาพนั้นเดือนนี้คุณต้องดูแลสุขภาพด้วยนะครับใช้ชีวิตห้ามประมาทเพราะมีโอกาสอาจจะเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆขึ้นได้ด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้แล้วอยากจะดูดวงชะตาเป็นการส่วนตัวกับผม ผมได้ทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้กับคุณแล้วนะครับคุณก็แอดไลน์และส่งข้อความมาว่าอยากดูดวงผมก็จะจัดคิวจัดเวลาให้กับคุณ เมื่อได้คิวได้เวลาแล้วคุณก็ส่งชื่อสกุลวันเดือนปีเกิดและถ่ายรูปลายมือชัดๆส่งมานะครับพอถึงเวลาตามนัดหมายผมก็จะเข้าไปดูดวงชะตาให้กับคุณ สำหรับท่านที่โทรศัพท์เข้ามาและจะให้ผมดูดวงชะตาผ่านโทรศัพท์ให้ทันทีนั้นต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะคนที่จะดูดวงชะตากับผมจะต้องมีการแอดไลน์จองคิวล่วงหน้าก่อนเท่านั้นนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้กับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเข้ามากดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตทั้งการงานการเงินชื่อเสียงเกียรติยศและความรัก และอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับกัลยาณมิตรของคุณด้วยเผื่อว่ามันอาจจะมีประโยชน์กับเขาบ้างไม่มากก็น้อยนะครับเพราะนอกจากทำนายดวงชะตาแล้วผมยังบอกวิธีการป้องกันปัญหาและบอกวิธีการแก้ปัญหาเอาไว้ให้ด้วยแล้วจะอย่างไรเสียก็ย่อมมีประโยชน์อย่างแน่นอนขอทุกท่านโชคดีมีความสุขพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ